สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับการเป็นผู้นำ คือผู้ที่ทรงอิทธิพล ถามว่าทำไม ใช้คำว่าผู้ที่ทรงอิทธิพลนั้น ผู้นำ ที่ได้ชื่อว่าเป็น ผู้ที่ทรงอิทธิพลนั้นพอจะอธิบายได้ก็คือว่านักจิตวิทยาและนักสังคมวิทยาระบุว่าแม้แต่บุคคลที่โดดเดี่ยวที่สุดนะครับก็ยังมีอิทธิพลต่อคนอื่นๆอีก หนึ่งหมื่น คนในช่วงชีวิตของเขา ในแง่หนึ่งนะครับมีผู้นำเพียงคนเดียวนั่นคือองค์พระเยซูคริสต์ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวชัดเจนครับพระเยซูบอกว่า ตรัสว่ามีครูเพียงคนเดียวสำหรับท่าน คือพระเยซูคริสต์ ในทางกลับกันครับคริสเตียนทุกคนนั้นถูกเรียกให้เป็นผู้นำในแง่ที่คนอื่นจะมองดูเราเป็นตัวอย่าง เราเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลเหนือคนอื่นในรูปแบบต่างๆนะครับ การที่พระเจ้าทรงเรียกให้เรามีอิทธิพลต่อผู้อื่นนั้นเป็นสิทธิพิเศษอันยิ่งใหญ่แต่อย่าลืมครับว่า มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ด้วยเช่นเดียวกัน เราได้เรียนรู้ว่าการเป็นผู้นำที่ดีต้องเริ่มจากผู้ตามที่ดีก่อนในวันนี้นะครับจะพูดถึง แหล่งที่มา ของ อิทธิพลของการนำมีอยู่สี่ประการด้วยกันครับ พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่สิบแปดข้อยี่สิบห้าถึงข้อสามสิบหกซึ่งเป็นสดุดีของกษัตริย์ดาวิดนะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าไร้ตำหนิต่อผู้ที่ไร้ตำหนิ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์บริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ที่คดโกง เพราะพระองค์ทรงช่วยประชาชนที่ถ่อมตัวให้รอด แต่ดวงตาที่หยิ่งยโสนั้นพระองค์ทรงทำให้ต่ำลง เพราะพระองค์ทรงจุดตะเกียงของข้าพระองค์ พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง เพราะโดยพระองค์ข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้ และโดยพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์กระโดดข้ามกำแพงได้ สำหรับ พระเจ้าพระองค์นี้ พระมันคาของพระองค์ไร้ตำหนิ พระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เพราะผู้ใดเป็นพระเจ้านอกจากพระยาเวห์ และผู้ใดเล่าเป็นพระศิลาเว้นแต่พระเจ้าของพวกเรา คือพระเจ้าผู้ทรงทำให้ข้าพเจ้าเข้มแข็ง และทรงทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัย พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย และทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูง พระองค์ทรงฝึกมือข้าพเจ้าให้ทำสงคราม แขนข้าพเจ้าจึงโก่งคันธนูทองสำริดได้ พระองค์ประทานโล่แห่งความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ และการถ่อมพระองค์ลง ก็ทำให้ข้าพระองค์เป็นใหญ่ขึ้น พระองค์ประทานที่กว้างขวางสำหรับย่างเท้าของข้าพระองค์ เท้าของข้าพระองค์จึงไม่พลาด ครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับ ว่า ความมั่นใจในการเป็นผู้ทรงอิทธิพล ของกษัตริย์ดาวิดซึ่งท่านเป็นผู้นำที่มีความเชื่อมั่น และแน่นอนครับชีวิตของกษัตริย์ดาวิดนั้น มีอิทธิพลต่อพวกเราทั้งหลายมากมาย อย่างไรก็ตามครับ การที่เป็นผู้นำที่มีความเชื่อมั่นและทรงอิทธิพลนั้น ไม่ใช่เป็นความมั่นใจในตัวเอง แต่เกิดจากความเชื่อมั่นมั่นใจในพระเจ้าครับ ในข้อยี่สิบเก้านะครับได้บอกว่าเพราะโดยพระองค์ข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้และโดยพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์กระโดดข้ามกำแพงได้ พี่น้องครับคนคนเดียวจะตะลุยกองทัพได้อย่างไรครับ คนคนเดียวจะกระโดดข้ามกำแพง มันก็คงยากนะครับยากมากจริงๆเพราะว่ากำแพงในที่นี้หมายถึงกำแพงเมือง ดาวิดตระหนักว่าเขาต้องการพระเจ้าครับเพื่อเขาจะทำสิ่งนี้ แน่นอนครับนี่คือความมั่นใจ เป็นความเชื่อสูง ครับเราวันนี้เราจะมาดูว่า ท่านมั่นใจได้ยังไง ท่านเป็นผู้ทรงอิทธิพล เพราะว่าประการแรกครับ การปกป้องพิทักษ์รักษา ท่านรู้ว่าการปกป้องพิทักษ์รักษามาจากพระเจ้าครับ พระเจ้าของเจ้ากล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยในพระองค์ พระองค์ทรงปกป้องข้าพระองค์ด้วยเกราะแห่งความรอด พี่น้องครับ ข้อนี้เป็นข้อที่สามสิบและข้อที่สามสิบห้า ของพระธรรมสดุดีบทนี้ครับที่ได้อ่านไปคือบทที่สิบแปด ฉะนั้น ดาวิดตระหนักว่าเขาต้องการพระเจ้าเพราะว่าเขาต้องการ การปกป้องพิทักษ์รักษาที่มาจากพระเจ้าครับ และทำให้เขามั่นใจได้ พี่น้องครับในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะมั่นใจได้เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีพระเจ้าเรามีพระเจ้าผู้ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยในพระองค์ เราเป็นพระเจ้า ที่เป็นผู้ที่ปกป้องเราไว้ด้วยเกราะแห่งความชอบธรรม นี่คือการปกป้องพิทักษ์รักษาเราต้องมั่นใจในเรื่องนี้เราจึงจะเป็นผู้นำที่มีความมั่นใจได้ ประการที่สองครับ ความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งนั้นมาจากพระเจ้าครับ แน่นอนเมื่อเรารู้และเรามั่นใจว่าความเข้มแข็งมาจากพระเจ้า เราจึงจะสามารถเป็น ผู้นำที่ทรงอิทธิพลได้ พระเจ้าของพระเจ้าในข้อสามสิบสองถึงข้อสามสิบสามนะครับกล่าวว่า คือพระเจ้าผู้ทรงทำให้ข้าพเจ้าแข็งแรง และทรงทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัย พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย และทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูง จากข้อพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับ เราเห็นครับว่าพระเจ้าทรงทำให้ดาวิดเข้มแข็ง ทรงทำให้ดาวิดแข็งแรง และให้ทางของท่านปลอดภัย พระองค์ทรงนำย่างเท้า หรือพระองค์ทรงทำให้เท้าของเขานั้นเป็นอย่างตีนกวางตัวเมีย และวางไว้บนที่สูง พี่น้องครับ ตีนกวางตัวเมียนั้นหมายความว่า เป็น ลักษณะของความมั่นคงปลอดภัยแม้ว่า กวางเหล่านั้นเป็นกวางที่อยู่บนภูเขา และกวางตัวเมียนั้น มีความ มั่นคงปลอดภัย บางครั้งกวาง ตกลูกนะครับ มีท้อง แต่มันก็ยังสามารถที่จะอยู่รอดได้ในภูเขาที่มี หินผาสูงชัน นั่นคือกวางตัวเมียครับ ในเดียวกัน บนที่สูงมีความหมายว่า บนที่ที่มีเกียรติเป็นที่ที่คนเห็นชัด ในขณะเดียวกันที่ที่คนเห็นชัดหรือที่สูงนั้น ก็มีความล่อแหลมก็มีความไม่ปลอดภัย พี่น้องเคยได้ยินกันไหม ยิ่งสูงยิ่งหนาว นั่นแหละครับ คือ พระเจ้านั้นพระองค์ทรงวางไว้บนที่สูง แต่ว่าพระองค์ทรงทำให้แข็งแรงครับ มีความเข้มแข็ง ประการที่สามครับ การฝึกฝน พี่น้องครับ การฝึกฝนนั้นมาจากพระเจ้านะครับ ในข้อที่สามสิบสี่ พระองค์ทรงฝึกมือข้าพเจ้าให้ทำสงคราม เมื่อเราอ่านข้อนี้นะครับ ย้อนกลับไปเราเห็นนะครับว่าในชีวิตของเรานั้นมีความจำเป็นที่ต้องรับการฝึกฝน การขัดเกลา การบ่มเพาะ นิสัยวินัยต่างๆ พี่น้องครับ เราเองนั้นจะต้องรับการฝึกฝนจากพระเจ้าในทุกๆวัน ฝึกฝนที่จะมีการตั้งอารมณ์ตาย การตั้งอารมณ์ตายนั้นหมายความว่าอารมณ์ที่จะร่วมกัน ไม่ใช่เป็นอารมณ์ความรู้สึกความต้องการความปรารถนาของเรา แต่จะต้องให้สิ่งเหล่านั้นมันตาย และเพื่อที่เราจะมีอารมณ์ที่เป็นอารมณ์เดียวกันกับองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือการที่เราเองนั้นจะต้องถอดเอาความปรารถนาของเรา ส่วนตัวที่ไม่ถูกต้องนั้นออกไป ฉะนั้นพี่น้องครับ ในการฝึกฝนต้องการวินัยครับ การฝึกฝนต้องการวินัย เพราะเป็นรากศัพท์เดียวกันครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะฝึกเราต้องมีวินัย ประการสุดท้ายในวันนี้ครับ เราจะเข้มแข็งเป็นผู้นำที่มีความมั่นใจเป็นผู้ทรงอิทธิพลได้ ต้องรับคำแนะนำครับ รับคำแนะนำจากที่ไหนครับ คำตอบคือรับคำแนะนำจากพระเจ้า ในข้อที่ยี่สิบแปดนะครับได้กล่าวว่าเพราะพระองค์ทรงจุดตะเกียงของข้าพระองค์ พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง สำหรับพระเจ้าองค์นี้พระมันคาของพระองค์ไร้ตำหนิ และพระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว พี่น้องครับการจุดตะเกียง ก็คือการส่องสว่าง ทำให้เกิดการเรียกว่าปิ๊งขึ้นมาครับ เห็นบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา นี่คือการหยั่งรู้หรืออินไซต์พระเจ้าเป็นผู้ที่จุดความหยั่งรู้ของเรา ให้เราเกิดการปิ๊งให้เราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มืดมันกลายเป็นความสว่าง สำหรับพระเจ้าพระองค์ไร้ตำหนิในมันคาของพระองค์ มันคาของพระองค์ที่ให้กับเรานั้นไม่มีบกพร่องเลย และพระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์จนเห็นจริง นั่นหมายความว่าคำแนะนำนั้นมาจากพระดำรัสของพระเจ้า ในสมัยของเรานั้นก็คือพระวจนะของพระเจ้าหรือพระคริสตคัมภีร์นั่นเอง ฉะนั้นพี่น้องครับสี่ประการในวันนี้ครับการที่เราจะเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพล ก็คือเราต้องรู้ว่าการปกป้องพิทักษ์รักษานั้นมาจากพระเจ้า ประการที่สองคือความเข้มแข็งก็มาจากพระเจ้า ประการที่สามคือการฝึกฝน ด้วยการมีวินัยนั้นก็มาจากพระเจ้า ประการที่สี่คือคำแนะนำการส่องสว่าง ก็มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้สี่ประการนี้จะเป็นของพวกเราทั้งหลายทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกอย่าง มาจากพระเจ้า การทรงเรียก พระกระแสของพระองค์ ก็มาจากพระองค์ ฉะนั้นพี่น้องครับเราจะต้องไว้วางใจ และเชื่อมั่น ว่าเรานั้นจะเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพล ได้ เป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลได้ โดยพึ่งพาพระองค์ครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ผ่านชีวิตของกษัตริย์ดาวิดทำให้พวกข้าพเจ้าหลายต้องพึ่งพาพระองค์ ในขณะที่พระองค์ได้ทรงมีพระกระแสเรียก ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับ การทรงนำของพระองค์เป็นผู้นำ ขอให้ข้าพระองค์หลายที่จะเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพล โดยการพึ่งพาพระเจ้าและข้าพระองค์หลายมั่นใจ ว่าพระองค์จะทรงปกป้องพิทักษ์รักษา พระองค์จะทรงโปรดประทานความเข้มแข็งความอดทนให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์จะทรงประทานการฝึกฝนขัดเกลาชีวิต ให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และพระองค์จะทำให้ข้าพระองค์หลายนั้นมีความคิดมีวิสัยทัศน์ด้วยคำแนะนำที่มาจากพระวจนะของพระเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้ในความรักของพระองค์ อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ไม่มีน้ำใด ที่จะงดงามไปกว่า พระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาล เวลา ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ไม่มีน้ำใด ที่จะงดงามไปกว่า พระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาล เวลา พระองค์เป็น ซึ่งพระองค์เป็น คือไม่มี ผู้ใด จะเทียบเทียม พระองค์เป็น ซึ่งพระองค์เป็น ผู้สร้างฟ้า และจักรวาล ผู้ทรงสมควรแก่การนมัสการผู้ทรงคู่ควร แก่คำสรรเสริญ ข้าแต่พระเจ้า องค์ผู้สูงสุด พระองค์ทรงเป็น ป้อมปราการที่แข็งแกร่ง พระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาลเวลา พระองค์เป็น ซึ่งพระองค์เป็น คือไม่มี ผู้ใด จะเทียบเทียมพระองค์เป็น ซึ่งพระองค์เป็น ผู้สร้างฟ้า และจักรวาลผู้ทรงสมคว รแก่การนมัสการผู้ทรงคู่ควร แก่คำสรรเสริญ พระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาล เวลาพระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาล เวลาพระองค์ผู้ทรง เมตตา พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกาลเวลา พระองค์เป็น สิ่งพระองค์เป็น คือไม่มี ผู้ใด จะเทียบเทียมพระองค์เป็น สิ่งพระองค์เป็น ผู้สร้างฟ้า และจักรวาลผู้ทรงสมควรแก่การนมัสการผู้ทรงคู่ควรแก่คำสรรเสริญผู้ทรงสมควร แก่การนมัสการผู้ทรงคู่ควร แก่คำสรรเสริญ